ช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับผมกับโปรเท่นะครับเราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะครับก็คือหม่อมหลวงโอรัตน์เทวกุลหรือโปรเอกนั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเท่
โอ้โหไม่เจอกันนานเลยนะครับหลังจากสัมภาษณ์คราวที่แล้วไปนะครับเราพูดถึงแมตช์ Asian Amateur Open Golf Championship สองพันยี่สิบสอง วันนั้นโปรเท่ไม่ได้มาวันนี้ต้องให้นักวิชาการอย่างโปรเท่มาช่วยสรุปคำถามกันวันนี้นะครับ
ไม่รู้จะวิชาการจริงหรือเปล่า
<laughs> หรือหา <laughs> ซึ่งวันนี้นะครับเพิ่งผ่านการแข่งขันไปนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับพี่เอก
ครับโปรอาร์ม
อ่ะถามถึงบรรยากาศในการแข่งขันในวันนั้นนิดนึงครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า
อืม
จากคำเขาเรียกว่าขอบคุณของน้องๆที่เข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็ผู้ปกครอง
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะทีมงานที่ทำงานกันทั้งหมดก็เราก็มีความสุขกับแมตช์ที่ได้จบไปมากหลายๆคนอาจจะมองว่าแมตช์จบไปแล้ว
ครับ
แต่จริงแล้วมันก็เป็น New Journey Journey ใช่ของน้องๆที่เข้าร่วมการแข่งขันเพราะว่า
มันเพิ่งเริ่ม ครับ
สุดท้าย Final เลยก็คือน้องๆที่เข้าร่วมการแข่งขันแล้วยังเรียกว่าอยู่ในการศึกษา
ครับ
สิ่งที่เขาจะต้องทำงานต่อกับทางครอบครัวก็คือว่าจะต้องเข้าไปสู่ระบบการศึกษา
ครับ
ด้วยทุนการศึกษาให้ได้ เพราะนั้นการแข่งขันในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ เปิด โลกทัศน์ สำหรับน้องๆหรือคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจอยากให้น้องๆเนี่ยที่เล่นกอล์ฟเก่ง
ครับ
แล้วก็เข้าสู่ระบบการศึกษา
ใช่แล้วเรียกได้ว่าไปอินเตอร์อืมใช่เพราะว่าเรียกได้ว่าอย่างที่เราเคยคุยกันเมื่อตอนที่แล้วนะครับคือการแข่งขันรายการนี้เป็นบันไดเลยให้น้องได้มีโอกาสพบโค้ชจากต่างชาติโดยที่ไม่ต้องไปถึงอเมริกา
นะครับเพราะนั้นถือว่าถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นใช่ ครับ
นะครับมาดูเด็กไทยถึงที่นี่เลยมาเปิดแมตช์ให้เลยวันนั้นคน attend เป็นยังไงครับเยอะไหมครับ
ก็มาน้องๆมาประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ครอบครัวครับ
ก็เรียกได้ว่ามีคนสนใจเยอะเลยทีเดียวนะครับผมเชื่อว่าในราวๆหกถึงแปดสิบคนเนี่ยเรียกได้ว่ากำลังดีนะและแถมผมเชื่อว่าบรรยากาศในวันนั้นน่ะแน่นอนจะไม่ใช่แค่นักกอล์ฟมาเล่นคนเดียว
ครับ ใช่ ครับ
ครอบครัวมาเยอะไหมครับพี่วันนั้น
ก็ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่ก็มากันทุกคนนะใช่ครับทุกครอบครัวเพราะว่าสิ่งสำคัญคือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นเรียกว่าทีม
เนาะ อ่า
support น้องเต็มที่เพราะว่า ถือว่าเป็นการลงทุน
อ่าใช่ครับ
เป็นการลงทุนกับเวลาของน้องแล้วก็การใช้ความสามารถพิเศษทางกอล์ฟ เพื่อไปต่อทางการศึกษา
ครับ
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่แต่เรื่องของการได้ scholarship ในการเล่นมหาวิทยาลัยแล้วสิ
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเรามีแชมป์อีกคนหนึ่งที่เกิดขึ้นใน แอล พี จี เอ ก็คือเจนนิเฟอร์
ครับ
แคปโช
อ่าครับโชคครับ
เจนนิเฟอร์ แคปโชเนี่ยถ้าเราไปดูประวัติแคปโชเนี่ยจบจากมหาลัยคือ Wake Forest นะ
อ๋อ
มหาลัย Wake Forest เนี่ยก็เป็นมหาลัย ที่เก่งมากเรื่องกอล์ฟเหมือนกัน
ครับ
นะครับก็ในอดีตก็จะมีอาร์โน พาลเมอร์ เคอร์ติส สเตรน เว็บซิมสันนะครับแล้วก็ตอนนี้ทีมผู้หญิงของ Wake Forest ก็แข็งแข็งมาก ปรากฏว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มี verbal commitment ก็คือเอ่อจะมีเด็กไทย นะครับ ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยเวกฟอเรสต์แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไม่ใช่แค่แต่สำหรับพี่นะมองก็คือว่าไม่ใช่แค่แต่น้องๆได้ทุนและเราอย่าลืมว่าในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีระบบ เอ็น ซี เอ เนี่ยเป็นระบบการแข่งขันทุกๆสัปดาห์ แบ่งเป็น division ต่างๆนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่าทัวร์ส่วนใหญ่ที่เข้าไปเล่นเนี่ยผู้เล่นเนี่ยจบมาจากระดับมหาวิทยาลัย เพราะว่าในอเมริกาเนี่ยมันไม่ได้มีระบบทีมชาติ
ครับ
นะครับมันไม่ได้มีระบบการเล่นให้ทีมชาติไม่มีซีเกมไม่มีเอเชียนเกมเพราะนั้นเนี่ย
อาใช่
way หนึ่งของสหรัฐของเด็กที่ประสบความสำเร็จในทัวร์ก็คือการผ่านจาก
อยู่
มหาวิทยาลัยเท่านั้น
อืม
นะครับและอีกที่สำคัญก็คือว่าเป็นสิ่งที่น้องๆเนี่ยได้หาประสบการณ์ในการเล่นในสภาพอากาศที่ไม่ได้เหมือนเมืองไทย
ครับ
กับทีมที่แข็งเพราะนั้นการไปมหาวิทยาลัยมองอีกมุมหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเวทีที่เตรียมตัวก่อนเข้าทัวร์ไหม
อืม มันต้องเป็นอย่างนั้นเลยอืม
นะครับนะครับเพราะนั้นเพราะนั้นถ้าเราดูโจทย์ของ benefit คือหรือหรือ advantage ที่ข้อได้เปรียบของการที่เราไปเล่นในมหาวิทยาลัย นอกเหนือจากที่น้องได้รับทุนการศึกษาและได้ไปฝึกฝนนะครับในกอล์ฟในทีมที่แข็งๆได้มีเพื่อนมีสังคม ได้เตรียมความพร้อมก่อนเข้าทัวร์
ครับ
ถ้าเรามองนะครับเปลี่ยนทัศนคติกับเรานิดนึงว่าการไปมหาวิทยาลัยเป็นตัวเตรียมตัวแบบนี้ อันนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่น้องๆกับคุณพ่อคุณแม่น่าจะได้ประโยชน์กับการที่น้องๆได้ไปเข้าสู่ระบบมหาวิทยาลัยที่อเมริกาไหม
อืม
ครับ
ครับ
จริงๆตัว เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ เองก็ต้องบอกว่าเป็นเวทีหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเรา name นักกอล์ฟแบบ top สิบ ของโลก top ยี่สิบ ของโลกทั้งชายหญิงแทบจะติ๊กได้เลยคนไหนมาจากมหาวิทยาลัยอะไรบ้าง
แทบทั้งนั้นเลย
ถูกต้อง
ผ่าน เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ มาก่อน
ใช่
สำคัญก็คือการเล่นมหาลัยที่อเมริกาโปรเอกเคยผ่านมาก่อน เราสามารถเรียกว่าไง เตรียมตัวความเป็นมืออาชีพ ตั้งแต่ระดับมหาวิทยาลัยได้ ในประเทศไทยไม่มีนะครับ บอกก่อนว่าเรามีแบบนั้นไม่มีสปอนเซอร์มาให้
ใช
ไม่มี่ใครมาเอาใจใส่ ไม่มีโค้ชแยกจิตวิทยาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะเตรียมรับความเป็นทีมอ่ะเป็นมืออาชีพอ่ะ
ใช่ครับ
ได้มากเท่ามหาลัยในอเมริกาแล้ว
ถูกต้องครับโปรเทสแล้วที่สำคัญกว่าคือว่าในประเทศไทยเราจริงๆแล้วอะระบบมหาวิทยาลัยเองก็มีทีมกีฬาที่เรียกว่าช้างเผือก
ครับ ครับ
แต่เพียงแต่ว่าปัญหาส่วนหนึ่งก็คือระบบของการแข่งขันน่ะ
อืม
มันไม่ได้มี
ทุก week
มีบ่อยๆทุก
อืม
ใช
วีค
ค่รับ
ปีหนึ่งกีฬามหาวิทยาลัยเรามีสักครั้งหนึ่ง
ใช่ฮะ
เพราะนั้นถ้าเราเข้าสู่ระบบของมหาวิทยาลัยที่จะเตรียมของการเป็นนักกีฬามันมันไม่ได้
อาชีพ ต่อเนื่อง
เอื้อ เอื้อหรือต่อเนื่องนักนะครับเว
อืม
ใช่ครับ
นึงที่เราน่าจะได้ประโยชน์เต็มๆจากการที่คุณพ่อคุณแม่มีบุตรหลานเล่นกีฬาแล้วเตรียมตัวเพื่อความเป็นมืออาชีพ
อืม อืม ครับ
ด้วยก็คือเรียกว่าการ education
อืม
การ education เนี้ยเราก็ไม่ได้บอกว่าถ้าเข้ามหาวิทยาลัยแล้วจะประสบความสำเร็จในการเป็นทัวร์นะแต่เพียงแต่ว่าน้องอะครับเขาจะได้
ครับ
เรียนรู้ในตัวเขาเองหลายๆอย่างเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในวันที่วันหนึ่งเขาเป็นโปร
ครับ
และเขาจะบอกว่าจะประสบความสำเร็จได้
อืม
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะบ่มเพาะไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดไม่มีอะไรง่าย เพราะนั้น เราก็ต้องต่อสู้เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของตัวน้องๆ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเราก็เป็นทีมงานหนึ่งที่เราโตจากกีฬา
ครับ
แล้วก็มองว่าสิ่งที่ทำเนี่ย ถ้าให้เลือกกลับไปได้จะทำอย่างนี้
ครับ
อืม
แน่ๆ แล้วโอกาสวันนี้มันก็เปิดกว้าง เพราะนั้น เราฝันว่าเราอยากเล่นกีฬาอาชีพในช่วงเวลาหนึ่ง
ครับ
ซึ่งวันหนึ่งเราไม่ได้เป็นผู้เล่นแบบนั้น เราก็กลับมาทำให้กับน้องๆ คุณพ่อคุณแม่และที่สำคัญที่สุดคือเด็กไทย
ครับ
อืม
นะครับ นั่นหมายถึงว่า วันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะมี เด็กไทยทั้งชายทั้งหญิงจากกอล์ฟหรือจากกีฬาอื่น ไปหยิบเหรียญโอลิมปิก นะครับ เพราะโอลิมปิกก็จะเป็นกีฬาที่มืออาชีพเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปแข่งขันได้
อืม
นะครับ หรือมีโอกาสมารับใช้ชาติในการเล่นทั้งซีเกมหรือเอเชียนเกมได้เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลหรือสิ่งที่ดีที่สุดที่พี่เอกคิดว่าเกิดประโยชน์กับ เด็กไทย
อืม
เกิดประโยชน์กับน้องๆ และเกิดประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปสู้กับเขาในเวทีโลกได้
ครับ
ครับ
คือต้องบอกว่าต้องขอบคุณทางพี่เอกและทีมงานมากๆเลยนะฮะเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นโอกาสสำคัญเลยที่ทำให้วงการกอล์ฟไทยเนี่ย ก้าวกระโดดเลยนะงานนี้ เพราะว่านอกจากนอกจากที่ปกติเราจะมีการศึกษาคืออย่างที่พี่เอกบอกว่าเรื่องมหาวิทยาลัย ซึ่งไม่มีความต่อเนื่องเท่าไหร่
ครับ
ก็ต้องไป qualify เป็นเป็น teaching pro เป็น touring pro เพื่อจะทำอาชีพนี้ใช่ไหมใช่ไหม
ถามถามผมเลยครับผมเรียนในมหาลัยไทยมาผมทั้งปีฝึกทั้งปีเพื่อแข่งกอล์ฟสี่วันกีฬามหาวิทยาลัยเท่านั้นพอมีอะไรอื่นไม่มีอะไรให้เล่นเลย
เออใช่ไหมมันไม่มีใช่ป่ะ อืม ครับ จบละ นี่ไง
ไม่มีเลยแล้วแล้วเขาจะเฟดออกไปเอง
เพราะอันเนี้ยอันนี้มันเป็นจุดที่สำคัญอ๋อ
ครับ
อืมความต่อเนื่องไม่มี
เพราะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ทำให้วงการกอล์ฟเราเนี่ยมีมีนักกอล์ฟเพิ่มขึ้นแน่นอน ผมเชื่อว่าเพราะว่าพ่อแม่รู้แล้วว่าตอนเนี้ยมันไม่ต้องใช่ที่จะแบบต้องเสียเงินค่าตั๋วเครื่องบินไปที่นู่นละ
ครับ
ครับ
เสียค่าเข้า attend ที่นี่นะ แล้วก็ฝึกนักกอล์ฟให้เก่งๆ ให้น้องเก่งๆ แล้วมาแข่งเพื่อจะมีโอกาสที่จะเข้ามาเข้าจอยในการแข่งขันแบบนี้
ใช่ครับเพราะว่าสิ่งที่พี่เอกคุยกับโปรเท่โปรอาร์มเองอ่ะพี่เอกก็เคยผ่านในฐานะของการเป็นนักกีฬา
ครับ ใช่ เทนนิสใช่ไหมฮะ
นะครับในในโรงเรียนนะครับ
ครับ ใช่
ไปสู่มหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับจบจากมหาวิทยาลัยเองเราก็มาทำงานด้านกอล์ฟ
ครับ
นะครับเคยรับใช้ทีมชาติไปซีเกมนะครับเราเคยเป็นผู้เล่นแต่ก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดที่เป็น
ครับ
Touring Pro ที่ประสบความสำเร็จแต่เราก็ยังรักกอล์ฟก็มาทำงานทางด้านกอล์ฟได้มีโอกาสมาทำรายการขับสิบแปด
อาครับ
ได้ไปบริหารทัวร์นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปบริหารกับทางไทย
ครับ
แอล พี จี เอมานะครับสิ่งต่างๆเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็กลับมาถามว่าแล้วถ้ามีโอกาส
ครับ
ได้ทำงานเพื่อประเทศบ้างในทางฝั่งกีฬาเนี่ยเราควรที่จะทำอะไร
ครับ
เพื่อให้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กไทย
ครับ
แน่นอนครับอันเนี้ยก็น่าจะเป็นประโยชน์
ตอบโจทย์ อืมมาก
อันหนึ่งนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะถ้าเราติดตามข่าวสารเรื่องของโลกกอล์ฟเราจะสังเกตว่าตอนนี้ก็มีผู้สนับสนุนมากมายเกิดขึ้น
ๆเลย
อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะเลือก เพราะนั้นการที่เรามีข้อมูลหรือการเตรียมความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน ก็จะมาเป็นคำตอบกับตัวน้อง ๆ เองหรือผู้ปกครองว่าเราควรจะเลือกทางไหน ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าแน่นอนครับเงินรางวัลเนี่ยมันสูง
ครับ
แต่เงินรางวัลอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดนะครับ สิ่งสำคัญกว่าก็คือว่าน้องๆได้มีโอกาสทำงานในสิ่งที่เขารัก และก็ได้มีความเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากเห็นก็คือว่าได้กลับมาช่วยส่วนรวมคือประเทศชาติไทย
ครับ
นะครับในสายของกีฬาที่น้องได้ทำซึ่งอยากจะเห็นในอนาคตที่เราประสบความสำเร็จในส่วนของเราแล้ว และเราได้มีโอกาสกลับมาช่วยส่วนรวมบ้างไม่มากก็น้อยครับ
ครับ สอบถามครับพี่เอกวันนั้นหลังจากที่เอ่อได้ผ่านการแข่งขันไปแล้วเนี่ย
ครับ
feedback ของโค้ชที่เขามาเห็นเด็กไทยตีในวันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โค้ชก็แน่นอนครับ เขาบินมาเกือบหนึ่งวัน
ครับ
นะครับ ด้วยตั๋วเครื่องบินก็แพงเพราะฉะนั้นงานหลักของเขาเลยคือมาดูเด็กไทยเนี่ยแหละ
ครับ อืม
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยที่แปลกใจของพวกเราที่ได้ทำการจัดก็คือว่าไม่ใช่แต่มีเด็กไทยนะ มีจากมาเลเซียมา มีทีมชาติเวียดนามมาแข่ง
อืม อืม
มีเด็กจากสิงคโปร์
อ้าวผมเห็นชื่อใช่เยอะเลย
ใช่ครับมีเด็กจากสิงคโปร์
ไม่ใช่คนเด็กไทยอย่างเดียว
มีเด็กจากจีนนะครับ มีเด็กจากฮ่องกง มีเด็กจากออสเตรเลีย เข้ามาแข่ง
โอ้โฮ
ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเขาได้ข่าวสารข้อมูลที่มีประโยชน์กับตัวเขากับครอบครัว แล้วมาเนี่ยไม่ใช่แค่แต่เด็กมาครอบครัวมากันหมด
อา ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันปรากฏการที่เกิดขึ้นด้วยก็คือว่าโค้ชก็ทึ่ง
ครับ
ในฝีมือของน้องๆคนไทยมากนะครับ นั่นหมายถึงว่าปริมาณของเด็กไทยที่จะมีโอกาสเข้าสู่ college เนี่ยมากขึ้น
ครับ
แล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมีเด็กไทยเข้าไปเรียนที่มหาลัยที่เก่งกอล์ฟมากก็คือ Wake Forest
ครับ
Santa Clara U of Minnesota แล้วก็ล่าสุดคือ U of Maryland
อืม
นะครับ นั่นหมายถึงว่าเด็กไทยเหล่านี้จะไปช่วยยกระดับของทีมด้วยนะครับ แล้วพี่ๆที่เข้าไปก็มีโอกาสไปสร้างชื่อเสียงที่ดีให้กับน้องๆรุ่นต่อไปได้อีกนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราก็ดีใจแล้วก็ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จในส่วนที่เป็นคนกลางที่ได้แนะนำน้องๆผู้ปกครองให้ได้มีโอกาสไปเล่นกอล์ฟแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นได้ระบบการศึกษา
ครับ
แล้วก็เขามีโอกาสไปพัฒนาทีมของเขา ซึ่งวันหนึ่งเขาได้มีโอกาสเป็นโปรแล้วก็เข้าสู่ทัวร์ได้แน่ๆ
อืม
ครับ
อืมอืม จริงก็ต้องบอกว่าโครงการนี้มีความที่ดีมากครับ เพราะว่าจริงน่ายินไทยเด็กไทยยุคนี้มาก
มากๆอืม
ที่สมัยผมเอาแค่สมัยผมก็พอ
อืม
ไม่มีโอกาสแบบนี้ครับพี่เอกทุกอย่างต้องขวนขวายเอง
ใช่
ครับ
ต้องพยายามด้วยตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่มีองค์กรอะไรสนับสนุนนะครับ
ใช
ด้วยตัว่เองล้วนๆในการที่ต้องไปอยู่จุดที่เด็กได้รับการคัดเลือกเรามันอยู่แค่ประเทศไทยไม่ต้อง
ใช่ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไปไหนเลยเพราะว่าจริงๆแล้ว
ซึ่ง
ตอนเนี้ยอย่างที่เอกบอกผมชอบที่พี่เอกบอกว่าเน้น education ให้พ่อแม่เปิดใจ บางคนอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ให้ลูกหยุดเรียนเพื่อไปกอล์ฟโดยเฉพาะ แต่สุดท้ายไม่มีอะไรการันตีว่าวันหนึ่งถ้าสมมติเขาเกิดบาดเจ็บขึ้นมา
จะได้จะโอเค ใช่
หรือว่าไม่ประสบความสำเร็จในเกมกอล์ฟขึ้นมา แล้วเขาจะเอาไงชีวิตต่อ แต่โครงการนี้คือเขาได้ education จากมหาวิทยาลัยชั้นนำด้วย
ด้วย ด้วย
กอล์ฟก็ได้ด้วยได้สองอย่างพร้อมกัน นี่คือสิ่งที่ดีมากๆของการนี้
ใช่
ใช่ครับ คำถามที่สำคัญคือว่าแล้วทำไมมาทำอย่างนี้
อืม
แน่นอนครับ พวกเรามีครอบครัวมีลูก เราเกิดจากการที่ทำให้กับลูกหลานเราก่อน
ครับ
ครับ
แล้วพอเราทำไปได้รับคำขอบคุณ
อืม
จากเพื่อนๆที่เขาก็มีลูกหลาน
ครับ
มันก็ทำให้เราว่าเออทำไมเราไม่ต่อยอดทำต่อไปล่ะ
อืม
ก็ทำไปเรื่อยๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยที่ดีด้วยนะครับ ก็คือว่าในอดีตมหาลัยดังๆนะครับ ไม่ค่อยได้สนใจเด็กไทยนะครับ ก็จะสนใจเด็กอเมริกันหรือเด็กยุโรป แต่ปรากฏการณ์ไม่ว่าจะเป็นพี่แพตตี้ พี่จีน พี่โม พี่เมย์ ได้ไปแสดงผลงานในเวทีโลกได้ดี แล้วก็รุ่นพี่ๆที่จบจาก college ก็ไปสร้างชื่อเสียงดีๆกับเด็กไทยเอาไว้ ก็ทำให้โค้ชเหล่านี้ครับได้สนใจเด็กไทยขึ้น
ครับ
อืม
นั่นหมายถึงว่าจากเดิมมหาลัยที่รับเด็กไทยอาจจะเป็นมหาลัยปกติด้วย scholarship ที่ดีนะครับ แต่กลายเป็นว่าวันนี้มหาลัยอย่างดุ๊กมีพี่อุ๋ยนะครับ พี่ว่านจรวีก็ไปทำชื่อเสียงดีๆไว้กับเด็กไทยด้วย ก็กลายเป็นว่าโค้ชเหล่านี้ก็เริ่มที่จะค้นหาเด็กไทยขึ้น
อืม
เราอย่าลืมนะครับ ในเอเชียเราก็มีหลายประเทศที่เก่งกอล์ฟ final ปีนี้สแตนฟอร์ดชิงกับโอเรกอน โอเรกอนมีเด็กไต้หวันสามคนนะ
อืม
ซินทีรู
เอเชีย
ซึ่งนั่นหมายถึงว่าวันหนึ่งถ้าเราเห็นในหน้าของทัวร์แล้วปรากฏไต้หวันขึ้นมา ก็ไม่ต้องตกใจนะ ว่าไต้หวันเขาเก่งมากอล์ฟจากไหน เขาก็เข้าสู่ระบบการศึกษาเหมือนกับเรา
เหมือนกัน อา
ฟิลิปปินส์ก็มีนะ มาเลก็ไม่น้อย
ครับ
สิงคโปร์เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นกลางอยู่แล้ว
ครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีโอกาสก็ก็อยู่ที่
รีบไขว่คว้าไว้
อยู่อยู่อยู่ที่ครอบครัวครับว่าเราว่าเราว่าเราจะเอา
นะช่วงนี้ ใช่ๆ
way ไหนที่เกิดประโยชน์กับน้องที่สุด แต่ผมมองว่าสำหรับผมอะ education สำคัญมาก
สำคัญมาก
education ไม่ได้หมายถึงว่าฝึกกอล์ฟอย่างเดียว คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นโปรจะรู้ว่าเราต้องมีทีม backup กายภาพสำคัญมาก nutrition โครงสร้างของมุมมองของน้องที่มีวินัยในตัวเอง สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในระบบ
ครับ
ของการศึกษา
ครับ
นะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเราจะเป็นโปรที่ประสบความสำเร็จ มันคือวินัย
ต้องมี backup ที่ดี
วินัย
อืม
บวกกับการทำเรื่องเดิมเนี่ยแหละ consistent ทำเรื่อยๆ ทำเรื่อยๆ ย้ำๆ ซ้ำๆวันหนึ่งน้องประสบความสำเร็จแน่ๆ
ครับ ครับ
ก็พี่เอกในฐานะที่อยู่กับกีฬามานาน ก็เลยแค่คิดว่าตรงนี้น่าจะเกิดประโยชน์ได้นะครับ
ครับ
มันก็ไม่ได้แค่เฉพาะกอล์ฟก็มีกีฬาประเภทอื่นด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าครั้งนี้โค้ชกลับอเมริกาไป โค้ชถึงประเทศไทยแล้ว
ครับ
ทุกคนบอกว่าอยากกลับมาเมืองไทยอีก ก็ไม่รู้เหตุผลอะไร
โอ้โฮ สนุกแน่นอน
<laughs> สนุกใช่
สนุกแน่นอนงานนี้
แล้วก็ด้วยการที่ประเทศไทยเราใช่ครับ
Quality
มีการต้อนรับที่น่ารัก
Quality player
อา
อบอุ่นอย่างเต็มที่อยู่แล้ว และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าจากครอบครัวกับน้องๆที่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน
ครับ
ซึ่งดีใจมาก
ครับ
นะครับ
ครับท่านผู้ชมนะครับที่เราได้คุยกับพี่เอกไปก็เป็นเรื่องราวรายละเอียดที่สำหรับการแข่งขันยิ่งใหญ่ที่เพิ่งผ่านไปนะครับ ซึ่งรายการนี้สังเกตอย่างที่พี่เอกบอกนะครับ มีนักกอล์ฟจากต่างชาติมาด้วยนะครับ เรียกได้ว่า Asian เนี่ยคำว่า Asian เนี่ยมีจริงๆมีมีมาจากหลายประเทศเลยทีเดียวนะครับซึ่งโหอยากรู้มากๆเลย
ครับ
มีการแข่งขันอีกไหมครับในปีนี้
ก็เดี๋ยวปีนี้เนี่ยครับ ก็มีโค้ชเนี่ย commit ที่จะบินมาไทยเนี่ยในช่วงเดือน
อืม
พฤศจิกายน
ครับ
นะครับ ส่วนรายละเอียดยังไงเนี่ยเดี๋ยวได้มีโอกาสมาคุยกับทางโปรอาร์มโปรเท่นะ
มาแน่นอน
กับทางคลับสิบแปด อีก
ครับ
นะครับ แล้วก็อยากที่จะเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่น้องๆว่าถ้าคิดว่าโปรแกรมนี้มีประโยชน์
ครับ ครับ
อยากจะส่งบุตรหลานเข้ามาร่วมก็เดี๋ยวเราอัปเดตข้อมูล
ครับ
ช่วงก่อนเดือนพฤศจิกายน
อา ดีเลยครับ
ครับ ครับ แล้วก็บังเอิญเราก็จะมี souvenir อันนี้ก็เป็น towel นะครับ
อา
ผ้าที่เอาไว้เช็ดเช็ดไม้ต
ผมขออนุญาตกางได้ไหิมครับพี่
ดถุงได้ครับ
ไหนๆขออนุญาตกางดูเลย
ใช่ครับ ก็จะมีลายเซ็นจากโค้ชที่เข้ามาร่ว้มนะครับ
โอ นี่
มีอยู่ผืนเดียว คำถามก็เลยอยากให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ
ครับ
ท่านนักกอล์ฟที่ดูรายการนะครับ ตอบคำถามมาว่าในครั้งนี้ Asian Amateur นะครับ Golf Championships Open อยากจะถามว่ามีมหาวิทยาลัยเข้าร่วมอยู่สามมหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับสามมหาวิทยาลัยนี้ก็คือมหาวิทยาลัยอะไรบ้าง
อา โอ้โฮง่ายๆเลย
นะครับแล้วเดี๋ยวทางน้องเจ้าหน้าที่ของรายการขับสิบแปดก็จะคัดเลือกแล้วก็มอบรางวัลเป็น towel พร้อมลายเซ็นของสามโค้ชนี้ไป ครับ
ครับนี้ต้องโอ้โหได้รับข้อมูลมากมายนะครับเกี่ยวกับการแข่งขันรายการดีๆสำหรับ Amateur รายการนี้นะครับ Asian Amateur นะครับซึ่งในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอกเนาะประเทศที่อุตส่าห์สละเวลามาอธิบายรายละเอียดมากมายเลยทีเดียวเนาะให้เราฟังในวันนี้ ซึ่งรายการนี้เป็นประโยชน์กับนักกอล์ฟ Amateur ชาวไทยและ Asian มากๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับโปรอาร์มครับ ขอบคุณครับเท่ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับนี่ก็คือทั้งหมดของช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ